หมีใหญ่ไม่มีเขาส่วนแมงเม่าไม่มีขน เมาคลีนี้คือคนอยู่ปะปนกับพวกหมี เสือดำเป็นเจ้าป่ามันทำท่ารักเมาคลี เรื่องเล่าดูเข้าที นิทานนี้มีเค้าจริง สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คลิปนี้นะคะ คุณครูแต้วจะพาเด็กๆมารู้จักสระเอากันค่ะ เด็กๆคะเด็กๆได้ทำท่าบริหารสมองที่เป็นบทกลอนเมาคลีหรือยังคะที่คุณครูแต้วได้ทำให้ดูเมื่อกี้ เด็กๆถ้าเด็กๆท่องได้นะคะ และเด็กๆต้องทำท่าทางบริหารสมองไปด้วยนั่นก็คือเบนยิมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาบริหารสมองกันก่อน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องสระเอานะคะ ถ้าพร้อมแล้วท่องบทกลอนไปพร้อมกับทำท่าทางประกอบตามคุณครูเลยนะคะ 1 2 3หมีใหญ่ไม่มีเขาส่วนแมงเม่าไม่มีขน เมาคลีนี้คือคนอยู่ปะปนกับพวกหมี เสือดำเป็นเจ้าป่ามันทำท่ารักเมาคลี เรื่องเล่าดูเข้าที นิทานนี้มีเค้าจริง ทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้ในเรื่องของสระเอากันเลยค่ะ สระเอาเป็นสระเสียงสั้นออกเสียงว่าเอา สระเอานะคะ ประกอบไปด้วยตัวสระ2ตัวนะคะ นั่นก็มีสระเออยู่ข้างหน้า และมีสระอาอยู่ข้างหลัง เราจะใส่พยัญชนะไว้ตรงกลางนะคะ วิธีการอ่านนะคะ เราจะอ่านพยัญชนะต้นก่อนก็คือพยัญชนะที่อยู่ตรงกลางระหว่างสระเอและสระอานะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่างนี้นะคะ เขาก็จะใส่กอไก่ไว้ตรงกลางนะคะ เราก็จะอ่านออกเสียงว่ากอเอาเกาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมไปด้วยสระเอากันนะคะ เด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครูนะคะ อย่าลืมออกเสียงให้ชัดๆด้วยนะคะ กอเอาเกา ขอเอาเขา งอเอาเงา ดอเอาเดา ตอเอาเตา ถอเอาเถา ทอเอาเทา บอเอาเบา ปอเอาเปา ผอเอาเผา มอเอาเมา รอเอาเรา เด็กๆอย่าลืมนะคะ รอเรือต้องกระดกลิ้นนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ รอ เด็กๆลองออกเสียงสิคะ รอ รอเอาเรา ถ้าเป็นรอเรือเราจะกระดกลิ้นรอ แต่ถ้าเป็นลอลิงเราจะไม่กระดกลิ้นนะคะ เด็กๆลองฝึกอ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ รอเอาเรา ถ้าเป็นลอลิงนะคะ ลอเอาเรา นี่ก็เป็นตัวอย่างของการอ่านออกเสียงที่ประสมไปด้วยสระเอานะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆได้ฝึกอ่านฝึกสะกดคำแบบนี้บ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้อ่านได้คล่องเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูแต้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ